มะเร็งไม่ใช่โรคที่น่ากลัว แต่ถ้ารู้จักป้องกันและดูแลตัวเอง หลายๆ คนพอได้ยินคำว่ามะเร็งก็รู้สึกกลัวทันที เหมือนเป็นคำตัดสินชีวิตเลยใช่ไหมคะ แต่ป้าแหวนอยากบอกว่าปัจจุบันมะเร็งไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอีกต่อไปนะคะ เพราะทุกวันนี้การแพทย์พัฒนาไปไกลมากๆเลย มีทั้งการตรวจคัดกรองที่แม่นยำ การผ่าตัดเล็กๆ การฉายรังสีเฉพาะจุด รวมถึงยามุ่งเป้าที่ออกฤทธิ์เฉพาะเซลล์มะเร็ง ทำให้ผู้ป่วยจำนวนมากมีโอกาสหาย และยังใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไปค่ะ นอกจากการรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว การดูแลและเสริมด้วยธรรมชาติก็สำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะเจ้าสารเซซามินที่สกัดจากงาดำที่มีงานวิจัยรองรับ ว่าช่วยลดอาการอักเสบ ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดโรคต่างๆ ปรับสมดุลในร่างกายและเสริมภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะคะ และยังช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเร็ว พร้อมที่จะสู้ไปกับการรักษาค่ะ และอีกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันและการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ เพราะถ้าเราเจอเร็ว โอกาสรักษาหายก็สูงค่ะ จำไว้นะคะ มะเร็งไม่ใช่โรคที่น่ากลัว ถ้าเราใส่ใจดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ทั้งร่างกายจิตใจและเสริมพลังด้วยเซซามินสารสกัดจากงาดำ สุขภาพดีเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ กดแชร์ให้คนที่คุณรักหรือกดติดตามป้าแหวนนะคะ เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับและสุขภาพดีๆนะคะ